เอาอีหยังสิเกิดไงมันเกิดให้มันเกิดไปคักๆให้มันเจอคักๆลองเบิง อันใดอันใดก็มันเจอเขามาเบิดเบิดลองเบิงดู และต่อไปจะเป็นอย่างไรแม่พรสินิ่งได้ซ้ำใด ให้เพิ่นทดสอบแม่พรให้ทดสอบคักๆโลด สินิ่งได้ซ้ำใดเอ้าอยากฮู้คือกัน แต่ว่าปัญหาของวันนี้นี่พี่น้อง ถ้าทุกอย่างแก้ไขให้แม่ไม่ได้ เท่ากับจะแก้ไขกันเองแต่ว่าต้องคุยกันแม่พรยอมมาได้อีกแล้วเพราะว่ายอมมาหลายงานแล้วอ่ะ บ่เว้าบ่จ๋าบ่ปากวิแต่ยิ้มสู่ยิ้มสู่ตลอดข่มใจไว้ว่าอดเอา หลายงานมาก ที่มันพลาดกันหลายงานมาก บ่แม่พรบ่รับคำแก้ตัวอย่างต่างๆสิมาแก้ตัวนู่นนี่นั่นบ่เอาแล้วพอแล้ว มันฟังไม่ขึ้น มันฟังมาขึ้นจักอย่าง เพราะว่ามันมาจากงานน่ะเราเดินทางมาด้วยกันแท้ๆเนี่ยแล้วอยู่ๆบอกว่ารถบัสไม่เข้างานเป็นไปได้ยังไง พวกคุณไปเคลียร์กันยังไงเราไม่รู้อ่ะ พวกคุณไปเคลียร์กันกับรถกับคนของพวกคุณยังไงเราไม่รู้แต่ว่าเรารู้แต่ว่าเราจ่ายไปหมดทุกอย่างแล้ว ถ้าสิมาบอกว่าทั้งว่องมิดผิวเรื่องค่าตนค่าโตหยุด ตรงนี้แม่พรแหงเป็นมันค่าใจทุกอย่างตลอดเลย เรื่องค่าตัว
พี่บอมแบมคะงานบึงกาฬงานของอะไรคะ ที่มาบอกเนี่ยค่ะ งานบึงกาฬงานอะไรคะไอเป็นวงอะไร ไอรีเช็ค ให้หนูหน่อยเพราะว่า
รถพาเด็กเข้าอุดร แล้วมาบอกตอนค่ำๆแล้วให้เจ้าตัวมาแก้ตัว ว่าเหตุผลนู่นนี่นั่นไม่ถูกต้องค่ะ สิมาแก้ตัวอย่างแม่พรว่ารับรู้ทั้งนั้นมื้อนี้ไม่รับรู้ทั้งนั้น มันไม่ใช่งานนี้มันบ่เป็นงานกระทันหันมันบ่เป็นงานเพิ่งจ้างเมื่อวานนี้
ได้ค่ะพี่
มันไม่ใช่งานเพิ่งจ้างเมื่อวานนี้
ไปเอาบิ๊กบูมคือวันเนี้ยเขาจะเอาบิ๊กบูมนั่นแหละมาช่วย20 คนแต่ในระยะเดินทางมาจากอุบลมาฮอดนี่มันฮอดที่ประมาณเที่ยงคืนกว่าแล้วพี่น้อง
เที่ยงคืนจะมาเต้นให้ฉันยังไง
มันเป็นบ่ได้ค่ะ
เป็นไปไม่ได้ สิมาแก้ปัญหาเอาคนอื่นเอากลุ่มอื่นมาเต้นให้เราอ่ะ แม่ไม่เอา ซ้อมกับว่าได้ซ้อม มากกับว่าท่านสิมาเต้นเที่ยงคืนมาเต้นในไผเบิงเที่ยงคืนเขาแสดงหมอลำกันแล้ว บ่ได้บ่ยอมบ่เอาพร้อม แม่พรไม่เคยโมโหใครขนาดนี้ในชีวิตเลยพี่น้องที่บอยฟังเลย บ่เคยเครียดบ่เคยโมโหขนาดนี้ หักหน้ากันชัดๆเจตนาฆ่าฉัน บอกแค่นี้ล่ะเจตนาฆ่า ถ้าคุณไม่เจตนาคุณจะทำอย่างนี้ได้ไงอันนี้คือเจตนาละ
พี่บอมแบมส่งมาทางเพจนะคะ
ทำสัญญาต่อกันน่ะอย่างต่ำ24 คนพี่น้อง
ถ้ามีหลายก็มาหลาย
คือ แม่จะเอาที่สุดก็คือกลุ่มนี้30 คนเพราะว่าทางวงเรามี30 กว่าคนแล้วถ้าเอามาเพิ่ม แล้วอย่างต่ำเนี่ยก็คือ24 คน แต่ปรากฏว่า มืองานพระอาจารย์อ่ะวัดดานพระอินทร์มา15 คน แล้วขึ้นเต้น14 คน มารถบัสคันหนึ่ง น้ำมันจากหนองคายมาก มาไอ้มุกดาหารมันเท่าใดพี่น้องคิดเบื้องรถ แล้วก็ไม่ยอมบอกเราว่าจำนวนเท่าไหร่ด้วยแม่ก็โอนค่าน้ำมันให้ มาถึงงาน10 กว่าคน มันเป็นไปได้จังไหน แล้วไปงานเมื่อคืนนี้ แม่ก็ได้ไปหาทีมอื่นมาซอยเฮ็ดเอาปานนันเด้พี่น้อง เฮ็ดเอาเพราะหยัง เขามาให้เราไม่ครบอ่ะเราก็ต้องหาทีมอื่นมาเสริมสิเพราะคุณเอามาให้ฉันไม่ครบอ่ะ ว่าเอาเรื่องอีกต่างหาก อาเจ้าไม่ข่อยว่าครบข่อยยังบ่เอาเรื่องข่อยยังบ่ว่าให้เจ้าข่อยไปเอาทีมอื่นมาเสริมมูเจ้าอีกอ่ะ แล้วอยู่ๆวันนี้น่ะ บอกว่าเด็กๆบอกว่าเราเอาทีมอื่นมาแทนเขา มันเป็นไปได้ยังไง คือบ่มีสมองแท้เอาทีมอื่นมาเสริมเขาเอามาเสริมเพราะว่าพวกคุณเอามาให้ฉันไม่ครบ ก็ต้องเอามาเสริม เสริมให้มันเยอะ
อันนี้คุณพอลล่า คุณใช้อารมณ์ ลองมาอยู่ที่หน้างานดูนะคะสำหรับงานใหญ่ที่จ้างมา วงหมอลำใหญ่
ใช่
มีแดนแค่10 กว่าคน คุณจะรู้สึกจังได
มันไม่ได้ค่ะ
ทำมันทำ
ตอนนี้อีหยังก็ตามแต่พี่น้องเฮา
คือตอนเนี้ย
ตอนนี้อีหยังก็ตาม
เสีย งานเสียเลย
เราเสียแล้วตรงนี้เราเสียตรงที่เราโชว์ไม่ได้แล้ว อันนี้คือหักหน้ากันชัดๆเลย เพราะรู้ทั้งรู้ว่างานนี้เป็นงานใหญ่ของเรา แม่พ่อเนี่ยซีเรียสกับงานทุกงานซึ่งเราอยากให้วงของเราออกมาดีตลอดบ่ได้เกี่ยวกับงานน้อยงานใหญ่บ่ได้เกี่ยวกับหยัง ที่เราหามาเสริมทับกันเยอะๆเนี่ยแม่พ่อบ่ได้ไปวันเลยว่าตรงนี้จะเท่าไหร่กลุ่มนี้จะเท่าไหร่บ่ได้วันขอให้เขามาช่วยเรา
มันใช่คือมันใช้เหตุผลไม่ได้แล้วอะเหตุผล
คือตอนนี้เอาอะไรมาอ้างมันไม่ได้แล้ว
ไม่คำว่าใช้เหตุผลคำว่ารถบัสไม่จอด เหตุผลเหรอ
เป็นไปไม่ได้
นี่เป็นเหตุผลที่
ไม่มีอะไรทั้งนั้นเพราะว่าออกมาด้วยกันออกมาก็รู้ว่าเราจะมาแสดงที่นี่ จะเอาหูไปกุนปนทั้งไหนจะมาหูว่ามุข่อยมีงาน ถ้าจะพูดว่ารถไม่ว่าเรามีงานอ่ะ
เพราะเมื่อเช้ารถบัสมาเมื่อเช้านี้
ยิ่งฟังไม่ขึ้นอีก
ก็มา
ดูเวลาให้แม่ด้วย
ตอนนี้3 นาที
แต่งหน้าเลยลูกแต่งหน้า มืออื่นพี่น้องมืออื่นแม่พรจะได้ชี้แจงให้พี่น้องฟังหลายอย่างหลายแนวอีหลี นะคะ อ่ะ คือจริงๆวันนี้น่ะบอกพี่บอกน้องไปก่อนบอกพ่อยังเพราะว่าถ้าเกิดเห็นไลฟ์สดอ่ะเดี๋ยวก็นู่นนี่นั่น ทำไมออกมาแบบนี้แม่พรก็ต้องบอกไว้ก่อนว่านี่คือเหตุผลแบบนี้
วันนี้จะเข้า
คือจริงๆน่ะเราจะไม่พูดอะไรแล้วว่าสิโอ๊ตเอาที่สุด
แดนเซอร์เก็บมาคน
ว่าสิโอ๊ตเอาที่สุด
ไม่ได้โม้หรอกค่ะพี่ LED สุดที่รัก มันก็เป็นแบบนั้นจริงๆมันเกือบ100 คนที่เราจ้างอ่ะอย่างต่ำ60 คนค่ะที่เราเอามา
ใช่
คือทีมละ30 30มันเป็นเรื่องปกติมันเป็นแบบว่า30 30เนี่ยอันนี้คือเราตั้งทีมของเรา standard ของวงเราอยู่ ประมาณนี้
วงเรามันมีอยู่แล้วค่ะแต่ว่าตรงนั้นคือต้องเอามาเสริมทัพค่ะ เราต้องเอามาเสริมทัพ คือตั้งแต่ที่แรกที่เราเฮ็ดเสร็จแบบนี้ตลอด นะคะ แต่ว่า ตามที่คุยกันมันไม่ใช่ เพราะเอาซะแท้คือบอแมน จะพลาดทุกงานเลย แค่ในแม่เนี่ยต้องปวดหัวต้องหามาเสริมตลอด ทำไมต้องเป็นแบบนี้ แล้ววันนี้ที่ว่าบ่ให้เว้าน่ะเป็นไปว่าไรคือวันนี้คือไม่พาเด็กเข้ามาเลยอ่ะมันเป็นไปได้ยังไง ไม่พาเด็กเข้ามาเลยมันเป็นไปได้ยังไง ถามว่าหักหน้ากันหรือถามว่าอยากเฮ็ดในการเสียหายน่ะสิว่าอย่างอื่นบอกให้ว่าอย่างใด แม่นว่าพี่น้องเพราะฉะนั้นแม่พรต้องชี้แจงให้พี่น้องทราบ แต่พรุ่งนี้น่ะเราจะได้คุยกัน แม่พรเศร้ายอมคนแล้ว มันยอมมาตลอด ยอมมาตลอดตั้งแต่ตอนแรกแล้ว เพราะหยังเพราะว่าแม่พรบ่มีทางเลือก แม่พรอยากให้ทุกอย่างลงตัว ถึงได้ยอม เพราะออกงานซะแท้ ในเมื่อมันไม่เยอะมันไม่อลังการเราก็ต้องหา
เพราะว่าเมื่อเช้า
คุณก็ยังบิดผิวชนะแต่ฉันก็ยังยอมอ่ะ บิดผิว ไม่ได้เป๊ะเหมือนที่คุยกัน เราก็ต้องหามาเสริมคุณอ่ะ เอาอยากให้งามปันไดอยากให้ดีปันไดเฮาบ่เอาเรื่องเฮาบ่เว้าบ่เตือนบ่หยังใจดีค่ะ แล้วเงินก็จ่ายปกติ จ่ายปกติค่ะ แต่วันนี้มันไม่ได้วันนี้ก็ต้องคุยแล้ว แสดงว่าคุณน่ะไปทำกับวงอื่นมาเยอะแล้วถ้างั้นน่ะ เราไม่รู้ แต่คุณจะมาทำกับเราแบบนี้ไม่ได้ แม่พ่อนย่อมคนย่อมเฉพาะแม่พ่อนผิด แต่ถ้าไม่ผิดไม่มีวันยอมจะบอกให้ แม่พ่อนไม่เคยยอมคน บอกแค่นี้ล่ะ ไม่ยอม
ในการซื้อตัวในคือตามที่คุยกันตกลงกันนะคะแม่ในเบื้องต้นเลยบอกว่าคือเขาก็มีวงของเขาวงหมอลำของเขานี่แหละเอ้า แต่เขาบอกว่าถ้าวงของเขาติดงานอ่ะเขาก็จะเอาแดนของเขาอ่ะมาให้เราเป็นหลักแดนที่มาซ้อมอ่ะ
ใช่เขาบอกว่าเพชรลำเพลินเป็นหลัก จะเป็นอย่างไรงานจะชนกันก็เพชรลำเพลินเป็นหลักก็คือสัญญาปีต่อปี
เขาจะไปหาที่อื่น
สัญญาปีต่อปีเพชรลำเพลินเป็นหลัก แต่ถ้าทำอย่างนี้ล่ะมันเป็นหลักไหมล่ะ คุณผิดฉันเต็มเต็ม
คือมันก็ในจำนวนที่มาไม่ครบหรืออะไรล่ะเท่ากับว่าใช้คำว่าอารมณ์อร่วยมันก็อารมณ์อร่วยกันไปแล้วเท่ากับโอเค
อารุ่มตลอดค่ะ
เท่ากับพยายามหาที่มาเสริมค่ะแต่วันนี้คือไม่มาเลย
เพราะอารุ่มจังไหน
มันก็เลยกลายเป็นว่าคือสำหรับคนที่ไม่มาเลยอ่ะเราจะแก้ไขปัญหายังไงในวันที่สำคัญขนาดนี้เราไปหาที่ไหนก็ไม่ได้
มันไม่ได้เพราะอะไรมือนี่มันเป็นมือเต็ง ที่ไหนเขาก็มีงานกันอ่ะแล้วจะให้เราไปหาที่ไหนมาแทนคุณ
แล้วในช่วงเวลาแบบ5 โมงประมาณเวลาเท่าใดที่โทรขึ้นมา แชทไปหาใครก็ไม่มีใครตอบเลยว่าถึงไหนแล้วอยู่ไหนแล้วแต่ก็มีบางส่วนที่ตอบแต่คำตอบไม่ตรงกัน นี่ในนี่คือจำเพื่อนมากก็มีค่ะ มีทุกอย่างอยู่แต่แค่อยากรู้ว่า เขาจะอธิบายยังไง แต่เบื้องต้นก็รู้ว่าอะไรยังไงค่ะ
เรารู้อยู่พี่น้องเสียบอกว่าแม่พ่อนเอะใจตั้งแต่แรกๆแล้วล่ะ อยากได้เงินมัดจำเนี่ยบังคับให้เราหาให้ภายในวันนั้นเลย แม่พ่อนเบิดปัญญาสิไปหาใส ไม่เขาเงินมัดจำ คันว่าหามาเขาก็จะไม่มาเพราะว่าเขาบอกว่ามีหลายคณะเลยที่ติดต่อเขา แต่ถ้าอยากได้พวกหนูแม่ต้องหาเงินมัดจำให้พวกหนูภายในวันนี้ให้หนูภายในวันนี้ แม่พ่อนเลนหาเบิดมือเบิดเว้น หาจนคำเท่าปานนี้ว่าท่านใดได้พี่น้องซ้ำนี่ท่านใดได้ โทรบอกแล้วบอกว่ายังไงรู้ไหมโอเคถ้างั้นหนูก็ไม่ไปก็คือเลิกยกเลิกสัญญาเพราะว่าแม่ไม่มีมัดจำหนูก็ต้องได้หาอีก จนไม่ได้หลับได้นอนแล้ววันนี้มาทำกับแม่แบบนี้ ถ้าแม่ทำคืนล่ะ เธอบิดผิวฉันเธอเห็นฉันแบบเนี้ย เหมือน เขาเรียกอะไรอ่ะฮักนากันอ่ะ คอยเสียเจ้าคืนเนี่ย คุณต้องหาเงินตรงนั้นมาคืนฉันภายในวันนี้ พี่น้องว่าโอเคบอ แล้วก็ไม่ต้องเลิก ร่วม ต่างคนต่างไปไม่พ้นไปอย่างไม่เรื่องกับไผ หาเงินมาคืนฉัน แล้วก็ต้องมาอ้างอย่างต่างๆไม่ต้องมา ยกแม่น้ำทั้งหามาบอกนู่นนี่นั่นมันไม่มีประโยชน์ ฉันไม่ต้องการตรงนั้น ฉันต้องการให้เด็กมาทำงาน มันมีประโยชน์แล้วพี่น้องอีหยังก็ตามฟังมาขึ้นแล้วตอนนี้